นะแล้วน้องปายเขาก็จะวางตัวเป็นแบบเด็กน้อยน่ารักก็ไม่ได้แบบดุกดิกอะไรมากแล้วเขาก็จะมีความแบบก้มเขินก้มเขินของเขาอ่ะเขาเป็นเด็กที่น่าทะนุถนอมเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นที่ที่แบบโคตรน่ารักข่อยก็งืดกล้องอันที่เล่าใจทายนี่ข่อยงืดนี่ข่อยงืดอยู่เด้นี่ไปเอากล้องกล้องจากไหนมาหนูไปเอากล้องจากไหนมาแล้วทายเจ้าของนี่พอไปเห็นหน้าเขานะสัดส่วนของใบหน้าเขาอะนั่งมองทั้งวันก็นั่งมองทั้งวันไม่กินข้าวก็ได้อีหลีนั่งมองทั้งวันก็ไม่กินข้าวก็ได้สมส่วนไปหมดสมส่วนค่อยงึดค่อยมีความวิริงึดกล้องของน้องปายที่ถ่ายออกมามากสมส่วนทั้งรูปหน้าทั้งจมูกนี่จมูกเขาน่ะถ่ายออกมาผัดแบนกล้องอะไรไปทำให้ดั้งยุบตัวจริงน้องนี่คือมันมันมีแบบสมส่วนนุกเกอร์เคยบอกว่าปากนิดจมูกหน่อยนี่คือแบบนั้นเลยน่ารักน่ามองคือแบบสะกดสายตาอันนี้ขนาดค่อยไปแอบดูข้างลำโพงนั่นนี่ไปแอบดูข้างลำโพงน่ารักน่ามองมีความแบบมีความจิ้มลิ้มใช่แป๊ะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความจิ้มลิ้มอ่ะแล้วน่ารักค่อยน่ะเขาตอนที่ตอนที่บอกว่าพอพูดเสร็จใช่ไหมคะน้องก็มากอดใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่ากอดน้องปายน้องก็กอดน้องปายก็บอกสู้ๆนะน้องปายบอกขอบคุณนะครับก็คือเด็กผู้หญิงที่พูดครับครับเบาๆเสียงแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่ควรมากนะที่พวกเจ้ารักเขานะ